สวัสดีนี่คือ FASTECH วันนี้เราจะแนะนำวิธีการเลือกมอเตอร์ที่ระบบ Ball Screw ข้อกำหนดต่อไปนี้เป็นตัวอย่างความต้องการของลูกค้า น้ำหนัก 20 กิโลกรัมระยะการเคลื่อนที่คือ 130 มิลลิเมตร เวลาเดินทาง 1 วินาที และเวลาการชะลอตัวของการเร่งความเร็วคือ 0.2 วินาที โดยจะใช้มอเตอร์ขนาด 42 มิลลิเมตร และต้องการความยาวมอเตอร์ขนาด1หรือเท่านั้น หากต้องการใช้คู่มือการเลือกมอเตอร์ของ FASTECH โปรดเข้าไปที่หน้าแรกของ FASTECH และใส่ตัวชี้เมาส์บนแท็บ Support จากนั้นเลือก Motor Selection Guide หรือเลือกไอคอน Motor Guide ด้านล่างหน้าต่างหลัก หากไปที่หน้าจอแนะนำการเลือกมอเตอร์จะสามารถเลือกระบบได้ 4 ประเภทดังนี้ โดยระบบที่เลือกวันนี้จะเป็นระบบ Ball Screw ดังนั้น หากเลือก Ball Screw จะเห็นหน้าจอแบบนี้หากเลื่อนลงมาจะเห็นหน้าจอสำหรับป้อนข้อมูล ถึงแม้ว่าจะมีหลายช่องแต่ช่องสีเหลืองเท่านั้นที่จำเป็นต้องป้อนข้อมูล น้ำหนัก 20 กิโลกรัมดังนั้นใส่ 20 ในช่อง Total Weight of Table and Work และระยะการเดินทางคือ 130 มิลลิเมตร แต่เนื่องจากหน่วยของกล่องนี้คือ cm เพราะฉะนั้นต้องใส่ 13 แทน ใส่ 1 สำหรับ Position Time และ 0.2 สำหรับ Time of การชะลอตัวของการเร่งความเร็ว เส้นผ่านศูนย์กลางความยาวรวม และระยะ pitch ของ Ball Screw สามารถป้อนได้ โดยอ้างอิงจากแคตตาล็อกของ Ball Screw ที่ลูกค้าใช้งาน ส่วนต่อไปคือแรงภายนอก แรงภายนอกคือแรงที่กระทำต่อโหลดอย่างต่อเนื่อง โดยไม่รวม weight of table and work ในระบบตัวอย่างนี้ให้ป้อน0เนื่องจากแรงภายนอกเป็น0สำหรับความละเอียดของ encoder โปรดดูแคตตาล็อก FASTECH และป้อนความละเอียดที่ต้องการ มุมการติดตั้งคือ 0 สำหรับการใช้งานในแนวนอน และ 90 สำหรับการใช้งานในแนวตั้ง เนื่องจากใช้งาน Ball Screw ในแนวนอนให้ใส่ 0 สำหรับช่อง Installation Angle ในตัวอย่างจะไม่มีกล่องเกียร์แต่ถ้าใช้กระปุกสามารถที่จะป้อนอัตราเกียร์ของกล่องเกียร์ได้ ป้อน 10 สำหรับ 110 และ 18 สำหรับ 118 กรณีนี้ไม่มีการใช้กล่องเกียร์ในระบบนี้ดังนั้นโปรดป้อน 1 สำหรับทั้งอัตราเกียร์และประสิทธิภาพของเกียร์ ในกรณีของประสิทธิภาพของเกียร์หากใช้กล่องเกียร์แบบ Planetary ประสิทธิภาพโดยทั่วไปคือ 90% ดังนั้นโปรดป้อน 0.9 หากเป็นกล่องเกียร์แบบ TWOSTAGE Planetary ค่าจะเป็น 0.9 คูณ 0.9 ซึ่งเท่ากับ 0.81 หากใช้กล่องเกียร์แบบปุ่ม Gearbox ประสิทธิภาพทั่วไปคือ 50% ดังนั้นโปรดป้อน 0.5 แต่ตัวอย่างนี้ไม่ได้ใช้กระปุกเกียร์ดังนั้นใส่ 1 ในอัตราเกียร์และประสิทธิภาพเกียร์ อัตราส่วนความปลอดภัยเป็นค่าที่วิศวกรเลือกโดยสังเกตจากความไม่แน่นอน เช่นเดียวกับกรณีเมื่อมีปัจจัยที่ไม่แน่นอนเพียงเล็กน้อย และสามารถระบุรายการทั้งหมดได้อย่างชัดเจน โดยไม่มีข้อผิดพลาดอัตราส่วนความปลอดภัย ที่แนะนำคือ 1.5 ถึง 2 และในตัวอย่างนี้จะใช้ 2 ซึ่งจะแนะนำให้ใช้อัตราส่วนความปลอดภัยที่สูงมากขึ้น หากมีปัจจัยที่ไม่แน่นอน เช่นแรงภายนอกที่ยากต่อการคำนวณอย่างแม่นยำ เมื่อใส่ข้อมูลเสร็จแล้วกด Calculate ผลการคำนวณจะแสดงตามที่แสดงบนหน้าจอ ค่าที่เราต้องตรวจสอบคือความเร็วในการหมุน และแรงบิดในการทำงานของมอเตอร์ที่ด้านล่างของส่วนการเลือกมอเตอร์ จากตัวอย่างที่คำนวณมาปรากฏว่า เราต้องใช้มอเตอร์ที่สามารถผลิตแรงบิดได้มากกว่า 0.067 นิวตันเมตรที่ 1950 rpm กรุณาคลิกที่ปุ่มที่นี่เพื่อดูกราฟแรงบิดของมอเตอร์ จะแสดงกราฟแรงบิดจากมอเตอร์ขนาด 20-86 มิลลิเมตร เนื่องจากเราตัดสินใจใช้มอเตอร์ขนาด 42 มิลลิเมตร ให้ตรวจสอบข้อมูลของมอเตอร์ขนาด 42 มิลลิเมตร ผลลัพธ์ที่คำนวณได้ก่อนหน้านี้คือมอเตอร์ที่มีแรงบิดมากกว่า 0.067 นิวตันเมตรที่ 1950 rpm ในกรณีของมอเตอร์ขนาด 42 มิลลิเมตร มอเตอร์ทั้งหมดจะตรงตามเงื่อนไขที่ 2000 rpm ดังนั้นสามารถเลือกมอเตอร์ 42 m ที่สามารถสร้างแรงบิดสูงสุดที่ 2000 rpm และต้องจำค่าโมเมนต์ความเฉื่อยของมอเตอร์ที่ 54 และแรงบิดของมอเตอร์อยู่ที่ประมาณ 0.1 นิวตันเมตรที่ 2,000 rpm เนื่องจากจำเป็นต้องมีการตรวจสอบความถูกต้องของมอเตอร์ โดยป้อนค่าความเฉื่อยในกล่องนี้ และคำนวณแรงบิดที่ต้องการด้วยแรงเฉื่อยของมอเตอร์ หากป้อน 54 เป็นโมเมนต์ความเฉื่อยของมอเตอร์ 42 m ลงในช่องสีเหลืองแล้วคลิก Calculate ค่าแรงบิดที่ต้องการจะคำนวณเป็น 0.078 นิวตันเมตร โดยพิจารณาจากโมเมนต์ความเฉื่อย เนื่องจากมอเตอร์ 42 m สามารถสร้างแรงบิดได้ 0.1 นิวตันเมตร ที่ 2,000 รอบต่อนาที 0.078 จึงเป็นช่วงที่ยอมรับได้ สุดท้ายจะเป็นการตรวจสอบความถูกต้องของการเลือกมอเตอร์ โดยคำนวณโมเมนต์ของอัตราส่วนความเฉื่อย K โมเมนต์ความเฉื่อย K คือค่าที่ได้จากการหารความเฉื่อยของโหลดด้วยแรงเฉื่อยของโรเตอร์ และหากเกินอัตราส่วนความเฉื่อยที่แนะนำมอเตอร์อาจหลงทิศหยุดหรือสั่น stepping motor ทั่วไปจะมีอัตราส่วนความเฉื่อยตั้งแต่ 1 ถึง 5 ถึง 1 ถึง 10 ในขณะที่ stepping motor แบบ Closed Loop สามารถให้อัตราส่วนความเฉื่อยสูงถึง 1 ถึง 30 โดยเราจะไม่แนะนำให้ใช้มอเตอร์หากค่านี้เกิน 30 เพราะอาจทำให้เกิดปัญหาได้หากความเฉื่อยของโหลดมากเกินไป และอัตราส่วนความเฉื่อยเกิน 30 ควรใช้มอเตอร์ที่ใหญ่ขึ้น หรือกล่องเกียร์เพื่อลดอัตราส่วนความเฉื่อย ในกรณีนี้อัตราส่วนความเฉื่อยคือ 2.43 จึงถือว่ามอเตอร์ขนาด 42 เหมาะสมกับระบบตัวอย่าง บนเว็บไซต์ FASTECH www.fastech-motions.com สามารถดาวน์โหลดข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ เช่น Catalog Manual รอยวิดีโอ demo และ Webinar นอกจากนี้หากค้นหา FASTECH บน YouTube จะเห็นวิดีโอ demo และวิดีโอ Webinar มากกว่า 100 รายการ